ตัวอย่างที่ สาม จงหาจุดยอด จุดโฟกัส สมการเส้นไดเรกตริก แกนของพาราโบลา ความยาวลาตัสเรกตัม พร้อมทั้งเขียนกราฟของพาราโบลา x กำลังสองเท่ากับ หก วาย วิธีการเราจะต้องปรับสมการของพาราโบลาให้อยู่ในรูปมาตรฐาน ทำอย่างไรให้อยู่ในรูปมาตรฐานคือรูปที่เป็น สี่คูณสี่ เราคูณตลอดด้วย สี่ส่วนสี่ เข้าไปทางด้านขวามือของสมการนะครับ คูณเข้าไปไม่ได้ทำให้ค่าของมันเปลี่ยนแปลง เพราะ สี่ส่วนสี่ ก็คือเลขหนึ่งนั่นเอง หนึ่งคูณหกยังได้หกเหมือนเดิมนะครับ เราคูณเข้าไปเพื่อจัดรูปแบบ จากนั้นเลขสี่กับเลขหก มันสามารถที่จะหารกันได้ โดยนำสองมาหารนะครับ ก็จะได้ สอง สาม เป็นหก สอง สอง เป็นสี่ จัดรูปแบบให้ สามส่วนสอง นี่อยู่ด้วยกัน เพื่อให้เลขสี่ตัวด้านบนที่เป็นตัวเศษอยู่ด้านหน้านะครับ ดังนั้น สี่คูณ สามส่วนสอง y มันก็คือรูปแบบของสมการไฮพาราโบลานะครับ ที่อยู่ในรูปของมาตรฐาน เมื่อเจอพาราโบลา x กำลังสอง ก็จะพบว่าเป็นลักษณะพาราโบลาที่มีแกนอยู่ที่แกน y มีจุดยอดอยู่ที่จุดศูนย์ศูนย์นะครับ และเรามาดูที่ค่า c ครับ ค่า c ก็คือ สามส่วนสอง ดังนั้นเมื่อค่า c เป็นบวก ถ้ามีแกนของพาราโบลาอยู่บนแกน y จะทำให้พาราโบลานี้เปิดด้านบนก็คือเป็นพาราโบลาหงายนั่นเอง โฟกัสเดินทางขึ้นไปอย่างไร โฟกัสเปลี่ยนแปลงตามแกน y นะครับ โดยเดินทางขึ้นไป c หน่วยก็คือมีโฟกัสอยู่ที่ ศูนย์ คู่ สามส่วนสอง เส้นไดเรกติกต้องเดินทางลงมาด้านล่างนะครับ ก็คือเดินทางลงมา สามส่วนสอง หน่วยอยู่ที่ค่าสมการเส้นตรง y เท่ากับลบสามส่วนสอง ความยาวลาตัสเรกตัมนะครับ ก็คือค่าสมบูรณ์ของ สี่ ซี สี่ คูณกับลบสามส่วนสอง นะครับ เลขสอง หารเลขสี่ ได้ สอง สอง คูณลบสาม เป็นลบหก แต่มีค่าสมบูรณ์เพราะเป็นความยาวนะครับ เท่ากับ หก หน่วยนำข้อมูลต่างๆเหล่านี้มาเขียนกราฟนะครับ พาราโบลาหงาย มีจุดศูนย์กลาง จุดยอดนะครับ โทษที อยู่ที่จุดศูนย์ศูนย์ เดินทางขึ้นไปถึงจุดโฟกัส สามส่วนสอง หน่วย จึงมีพิกัดเป็น ศูนย์ คู่ สามส่วนสอง และเดินทางลงมาเป็นสมการไดเรกตริกคือ ลบสามส่วนสอง y เท่ากับลบสามส่วนสอง นั่นเองนะครับ